สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Oxygen Not Included ซีซั่นที่ แปด ใน part ที่ สิบสาม กันแล้วนะครับผม ก็ใน part ที่แล้วนะ ผมได้เตรียมห้องสำหรับปลูกเจ้าต้นบอนบอนเพื่อให้น้ำหวานนะ แล้วผมจะใช้น้ำหวานมาทำเป็นวงจรตรงนี้ เพราะว่าน้ำหวานเนี่ยเขาสามารถติดลบได้มากกว่าลบแปดสิบองศาเลยนะ ก็คือจะเย็นจัดๆเลย ตอนแรกผมจะใช้น้ำเสีย ซึ่งน้ำเสียนี้เขาติดลบได้มากสุดแค่ประมาณ ยี่สิบ นิดๆนะ มันไม่พอนะ มันไม่พอเลย ต้องใช้น้ำหวานเท่านั้นนะ ตรงนี้ดูซิเป็นยังไง อ๋อ มีต้นตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะต้องต่อท่อนะ เพื่อเวลาเขาผลิตน้ำหวานได้ เขาก็น้ำหวานก็จะไหลออกมานั่นเอง เพราะฉะนั้นเอาท่อธรรมดาก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ อืม อ๋อ ตรงนี้ต้องมีบันไดใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวทำบันไดดีๆก่อน บันไดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวรื้อตรงนี้ออก อ่ะ มาทำบันไดตรงนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะตั้ง อ่า นี่นะ ถังพักของเหลวเอาไว้ตรงนี้ แต่ว่าผมจะต้องมีท่อก่อน ท่อน้ำจากตรงนี้ อ่ะ ออกมานะ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ข้างบนนี้ด้วย อืม เอามาข้างล่างไหม ประมาณนี้ อ่ะ ไว้อย่างนี้ก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องลงมาด้วยอย่างนี้ เดี๋ยวพอเจ้าลูกพิบเขาปลูกให้นะ และเดี๋ยวมันจะตรงเองนะ อันนี้เอาออกไปแล้ว เราคนมาสร้างให้นะตรงนี้ ลูกพิบเขาไม่ปลูกให้อีก อุ๊ย มีไข่ มีไข่ อุ๊ย เศร้าหมองเหรอ อ่า ถ้าเศร้าหมองเขาจะไม่ปลูกให้ เพราะฉะนั้นผมต้องย้ายนะ ต้องเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนตรงนี้ โอ้โห ไกลมาก จากตรงนี้นะ มาตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอามาทิ้งตรงนี้ หาตัวที่อารมณ์ร่าเริง อันนี้เชื่องด้วย อุณหภูมิร่างกายต่ำ เอาตัวไหนดี ตัวนี้อายุสิบ โอ้ สิบวัน ได้อีกนาน อันนี้ก็สิบสี่ แสดงว่าเพิ่งเกิด เดี๋ยว อันนี้ขอเป็นระดับสูงสุดไปก่อนนะ แล้วก็เอาตัวนี้มา ย้ายมา ย้ายมา ให้เขาปลูกให้นะ อ่ะ มาไว้นี่ เอาอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกัน เพราะว่าอีกที่หนึ่งเขายังไม่ปลูกให้เหมือนกันใช่ปะ เดี๋ยวเอาทีละตัวดีกว่า เดี๋ยวงานเขาจะเยอะเกินนะ ผมเอาไว้ตรงไหน ตรงนี้เหรอ โอเค อ่ะ ขอขั้นสุดเลยตรงนี้ อุ๊ย ตรงนี้ลืม ปรับเป็นระดับเก้าซะให้หมด โอเค มาปล่อยแล้ว อันนี้โอเคล่าเริง เดี๋ยวเขาก็จะปลูกให้นะทีนี้ อ่ะ ปล่อยไป ทีนี้ผมจะ อุ๊ย ตรงนี้ที่จริงจะต้องเอาน้ำมาใส่ด้วยใช่ไหม ตอนนี้เป็นสุญญากาศแล้ว ผมจะต้องเอาน้ำมาใส่ด้วยเพื่อให้เขามีน้ำ แล้วก็พอความร้อนสูงมันจะเกิดไอน้ำนะ ไอน้ำในห้องนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นลดอุณหภูมิ จะเป็นระบบหล่อเย็นนะ ผมจะเอาน้ำมาใส่ยังไงดี ต่อท่อเหรอ ท่อน้ำ นี่ไง มีน้ำตรงนี้ ผมสามารถต่อน้ำตรงนี้ได้นะฮะ ต่อเข้ามา ปล่อยใส่ตรงนี้ได้เลย มาขอเลยแล้วกัน ถ้างั้นเอาใส่ อ่ะต่อกับตรงนี้ เอ๊ะ แต่ว่าอุณหภูมิเขาร้อนนะดิ งั้นเอาท่อหุ้มฉนวนแล้วกันมา เอาจากตรงนี้ ขึ้นมานี่ ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ อ่ะ ต่อเข้านี่ไปเลยนะ มา ของงานเร่งหน่อย แล้วก็ผมจะต้องขุดขึ้นไปข้างบนนะ โอเค ตรงนี้ทำเสร็จแล้ว ผมให้เขามาทำเอาไว้นานมากละ ทีนี้เอา เอา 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 น้ำมันดิบมาใส่นะ ตรงนี้ลบเท่าไหร่ อุ้ย ลบหกสิบองศาไม่ได้ น้ำมันดิบเขาจะเป็น มันจะกลายเป็นของแข็ง ถ้างั้นเอาไอ้นี่ไหม เอทานอล เออ เช็ดเอทานอลจากตรงนี้มาใส่ดีกว่า เดี๋ยวเอาเอทานอล เอทานอล นี่ไง ระดับเก้า คัดลอกตั้งค่า อ่ะใส่ให้หมด แล้วก็เดี๋ยวมาเช็ดเอทานอลตรงนี้ มาเช็ดเอทานอลตรงนี้ โอ้โห อันนี้ของเหลวมันเยอะใช่ไหม เดี๋ยวต้องมาขุดด้วย อุ๊ย พืชตายตรงไหน พืชตายผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้ไหม อุณหภูมิเขานี่ไงมันเริ่ม เริ่มร้อนขึ้นละ เดี๋ยวผมจะต้องย้ายนะ ย้ายห้องปลูกต้นอะโลเวล่านี้ไปปลูกที่อื่นละ เริ่มมาเช็ดกันแล้วแต่ว่าเขายังไม่เทให้เลย อ่ะ ขอความสำคัญขั้นสุดเลยแล้วกันมา เอามาเท ตรงนี้เช็ดไม่ได้มันเยอะเกินไปใช่ไหม มาขุดมา ขุดตรงนี้ ให้เอทานอลมันออกมานะฮะ แล้วก็เก็บเกี่ยวต้นบอนบอนเหรอ อืม น้ำหวาน ที่จริงผมสามารถต่อท่อน้ำหวานตรงนี้ออกมาได้นะ ถ้าผมต่อออกมาผมจะได้น้ำหวานเลยทันที อือฮึ โอเค เริ่มมาแล้ว เอทานอลเริ่มมา แต่ไม่รู้จะพอไหมนะ ถ้าไม่พอ อ๋อ ตรงนี้มี ตรงนี้มี เดี๋ยวขุดเข้ามาตรงนี้ ลงมาตรงนี้ จะต้อง ปิดประตูมุ้งลวดตรงนี้ก่อน นะ มีน้ำหวานตกเต็มเลย น้ำหวานตรงนี้เขาสามารถทนอุณหภูมิเย็นจัดๆได้มากเลยนะเนี่ย นี่ไง ถึงลบแปดสิบสองจุดห้าองศาเลยนะ คือเย็นเจี๊ยบเลย โอเค เทออกมา เทออกมา อันนี้ขุด ขุดแล้วเดี๋ยวเช็ด อ่ะ เช็ด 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 อันนี้คาร์บอนไดออกไซด์เหลวเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว เอทานอล กับน้ำมันดิบ ไม่เอาน้ำมันดิบ ไม่ได้ดิ เขาจะเป็นไอเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผม ผมลืม ผมลืม ลืมเอาน้ำมันดิบออก คัดลอกตั้งค่า เดี๋ยว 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 น้ำมันดิบ เริ่มติดลบมากขึ้นแล้ว เดี๋ยวเขาจะแข็งอะดิ มันจะเป็นก้อนนะ น้ำมันดิบ น้ำมันดิบ นี่ไงน้ำมันดิบ ลบสี่สิบองศา ถ้าเกินมากกว่าลบสี่สิบองศาเนี่ย เขาจะกลายเป็นของแข็งนะ จะกลายเป็นก้อนแบบนี้เลย ไม่ดีนะเนี่ย ตรงนี้อุณหภูมิเขาติดลบมากๆเลย เอาแต่เอทานอลมา เออ เช็ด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  มาเช็ดเช็ดแล้วก็เอาไปเทใส่ เอ๊ะ รู้สึกว่าเขาจะกลายเป็นก้อนแล้วใช่ไหม นี่ไงก้อนน้ำมันดิบนะ อุณหภูมิเขาติดลบมากกว่า สี่สิบ องศาเลย อันนี้มาเช็ดแล้วก็เอาไปอีก อุ๊ย อุ๊ย ตรงนี้ก็มีเหรอ เอทานอลมายังไง อะ อะไรเนี่ย อ๋อ ก้อนน้ำมันดิบ มันดันเอทานอลออกมาตรงนี้นะ อ่า ต้องขุด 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 อ่ะ ขุด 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 แล้วเดี๋ยวย้ายก้อนน้ำมันดิบออกไปนะ อ่า ก้อนน้ำมันดิบ เดี๋ยวย้ายออกไปตรงไหนดี อืม ย้ายมาตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวพอขุดก้อนนี้เสร็จเดี๋ยวย้ายด้วยนะฮะ พลาดเอง พลาดเอง โอเค ขุดแล้วใช่ไหม อ่า ไหนอะ โอเค ก้อนน้ำมันดิบอยู่นี่ ย้ายมาตรงนี้ อ่ะ ขอความสำคัญขั้นสุด ย้ายมา ย้ายมา เออ ใช่ แล้วก็ขุดเข้ามาในนี้ด้วย ขุดเข้ามาตรงนี้ ขุดมา ขุด เอ่อ ขุด โอเค แค่นี้แหละ แล้วก็มาเช็ด เอทานอล ตรงนี้ นะ อ่ะ ขอเร่งๆ ตรงนี้ ขอเร่งๆ ไปเอา เอทานอล ไปเท เอ๊ะ มันล้นออกมาทางเนี้ย เดี๋ยวนะ ขอเช็ดตรงนี้ก่อน ขอเช็ด เอทานอล ไหลลงมาข้างล่างนะ อ่ะ เช็ด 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 อ่า ทำไมเขาไหลออกมา มันไหลนองออกมาเต็มเลย โอเค เอาขึ้นไปเทหมดแล้วเหรอ แค่นี้เองเหรอ สี่สิบสองจุดห้า กิโล อืม มีอีกไหมอะ เอทานอล อะ เฮ้ย ตรงนี้นี่ไง อันนี้เยอะไปใช่ไหม โอเค เดี๋ยวมาขุดตรงนี้ มาขุดตรงนี้ แล้วเดี๋ยวมาเช็ด ตรงนี้อีกประมาณ สองร้อย โล ใช่ไหม เอทานอล สองร้อย โล เช็ด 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 แล้วก็ไปเท โอเค หมดแล้ว เคลียร์เยี่ยมเลย ทีนี้ หรืออันนี้ออกนะ แล้วก็เดี๋ยวเอานี้มาปิด ตรงนี้ ทีนี้ก็จะเป็นทางออกไปสู่โลกภายนอกนะ อืม อืมฮึ ได้อยู่ ได้อยู่ ทีนี้ขุดออกไปข้างนอก มา มาขุดให้หน่อยจ้า เอ่อ มาตรงนี้ ขุด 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 แล้วก็เดี๋ยวมาสร้างเจ้านี่นะ แพลตฟอร์มจรวดใช้ตะกั่วก็ได้มั้ง ตะกั่วเรามีเยอะนะ เอาไว้สักประมาณนี้ เออ ผมยังไม่รู้เลยว่าอวกาศนี้ความสูงเขาเท่าไหร่นะฮะ มามะ เออเดี๋ยวจะต้องทำสูตรอวกาศแล้วนะเนี่ย อ่าสมาชิกใหม่ เออ ใช่ ผมลืมไปเลยนะ ใน part ที่แล้วนะ ที่ผมบอกว่าเขาลืมแจ้งชื่อนะ เขาก็แจ้งมาแล้วนะ เป็นคุณเอ็นนะ ก็เป็นหมอเอ็นใช่ไหม คุ้นๆ เหมือนเคยมาอยู่ด้วยกันในซีซั่นที่แล้วนะ หมอเอ็นนะ ต้องการเป็นหมอเอ็นกับคนครัวนะฮะ โอเค เป็นหมอกับพ่อครัวเนาะ แล้วก็อีกคนนึงนะ คือคุณฟลุก ขอเป็นไซบอร์กกับคนงานขุดนะฮะ คนงานขุดกับก่อสร้างนะ โอเค เดี๋ยวจัดให้นะ อ่ะ มาดูก่อนสิ มีไหม ไซบอร์กยังไม่มา เพราะฉะนั้น อ่ะ เอาอย่างอื่นไปก่อนนะ ส่วนตรงนี้ อ่า โซเนียไปไหน อ่ะ โซเนียอยู่นี่ อุ้ย โซเนียว่างงานเหรอ ขาดอะไรอ่ะ อ๋อ หินปูนหมด หินปูนหมดตรงนี้ อุ้ย ไฟฟ้าไม่มี เดี๋ยวนะ อ๋อ ไฟฟ้าเขาใช้จากอันนี้นะ ใช้ไฟจากเจ้าแผงโซลาร์เซลล์โดยใช้ประหลอดนั่นเอง มาใช้ทางนี้ ไฟฟ้าต่อเข้าทางนี้ดีกว่า อันนี้เขาก็ใช้น้อยอยู่นะ ไฟฟ้าไม่เยอะเท่าไหร่ สี่ร้อยแปดสิบ น่าจะสามารถต่อเข้าได้นะ อันนี้ตัดแล้วก็อันนี้เสียบเข้ามานี่อย่างนี้ ไหนอันนี้ขาดอะไร ใช้ฟอสซิลทำหินปูน โอเคทำหินปูนได้ อุ๊ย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 มีน้ำ มีน้ำ มีน้ำ แย่แล้ว มีน้ำไม่ได้นะ ถ้ามีน้ำอย่างนี้ เดี๋ยวโซเนียเขาจะโดนช็อตนะ ต้องเช็ด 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 ต้องรีบเช็ดด่วนๆเลย น้ำมาจากไหน มาจากข้างบนเหรอ น้ำแข็งละลายใช่ป่ะ อันตรายเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องทำพื้นอันนี้กันเอาไว้แล้วนะ ทำพื้น เอ๊ะ ที่จริงผมทำพื้นอันนี้ก็ได้นี่หว่า พื้นตะข่ายอย่างนี้ ให้น้ำเขาร่วงลงไปข้างล่างให้หมดเลย นี่อย่างนี้เลยนะ โอเค มาเช็ด มาเช็ด เดี๋ยวโซเนียเขาจะโดนช็อตไง อันตรายนะ อุ๊ย ทำ booster ได้แล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวผมให้เขาทำ booster อะไรดี ตอนนี้ผมมี booster อะไรแล้วบ้าง ผมอยากรู้นะ booster booster นี่ไง มี booster ก่อสร้าง แล้วก็ booster การขุด ดูแลพืชผล แสดงว่าผมยังไม่มีหมอกับพ่อครัวใช่ไหม ให้เขาทำเลยไหม หมอกับพ่อครัวก็คือของหมอเอ็นนะ เอาหมอก่อนละกัน เพราะว่าเรายังไม่มีหมอเลย ดูแลฐาน เลี้ยงสัตว์การบิน พืชผล การขุด อ้าว ไม่มีเหรอ booster ดูแลพืชผล วิศวกรรมไฟฟ้า เมคาทรอนิกส์ การบิน เลี้ยงสัตว์ ดาราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ประยุกต์ อ้าว ไม่มี มันไม่มี booster หมอนะฮะ แสดงว่าเขาทำการแพทย์ไม่ได้นะ หมอเอ็นนะ แต่ว่าสามารถเป็นทำอาหารเป็นครอบครัวได้นะ ถ้าอย่างนั้น โซเนีย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ไหม เอ๊ะ แต่ว่าโซเนีย โซเนียเขาทำอะไรนะ ประวัติตั้งค่า ติดตั้งไว้ที่วิศวกรรมไฟฟ้านะฮะ ถ้างั้นทำอีกอันนึง โซเนียนี้เป็นหมอเอ็นเนาะ เอาไหม แต่ว่าโซเนียจะไม่ได้ไปทำอาหารนะสิ โซเนียอยู่ตรงนี้นะ เป็นงานประจำของโซเนียอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้นเอง อืม ส่วน ส่วนงานทำอาหารนี้เรามีเชฟอาร์ตแล้วนะ ถ้างั้นเอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอดูปไซบอกคนใหม่แล้วกันเนาะ ถ้าอย่างนั้นอันนี้เดี๋ยวให้ทำอาหารเอาไว้รอเลย booster อาหารทำมาหนึ่งอันนะ น่าจะทำได้แค่อันเดียวมั้งแปดหน่วย อ๋อ ต้องใช้แปดหน่วย แต่ตอนนี้มีสิบสามหน่วย ตรงนี้ไปถึงไหนแล้ว โอเค สร้างเสร็จแล้วนะ มาจรวดใหม่ เอาเป็น เอาเป็น เอออ่ะ เอาโมดูลแบตเตอรี่มาเลย แล้วก็ระดับเก้าได้ป่ะ อันนี้ได้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอิ่ม เอิ่ม อ่ะ เอาเหล็กมา เหล็กมีเป็นแสนเลย สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเค ได้สิบห้าอันนะ เดี๋ยวทำบันไดให้เขาด้วยนะ เดี๋ยวเขาทำไม่ถึงนะ อันนี้เป็นระดับเก้า อืม แล้วก็บันไดมา อันนี้ระดับเก้า ไป ขึ้นไปข้างบนตรงนู้น แล้วก็สายไฟนะ สายไฟเดี๋ยวต่อแค่ข้างล่างตรงนี้นะ เดี๋ยวไฟฟ้าเขาก็จะไปอย่างทั่วถึงกันเองนะ อันนี้หนึ่ง สอง อันนี้ โอเค ต้องใช้เหล็กแล้วสินะ โลหะผมหมดเกลี้ยงนะ เออ เดี๋ยว ที่จริงนะผมอยากเอาเลาะลงมาตรงเนี้ย เอาเลาะลงมาข้างล่าง ข้างล่าง เลาะลงมาสุดนี่เลย เพราะว่าถ้าผมเอาผ่ากลางใช่ไหม ถ้าผมเอาผ่ากลางเนี่ย ค่าตกแต่งเขาจะแดงแจ๋เลยนะ เหมือนตรงนี้นะ ที่มันมีสายไฟเมนนะ เพราะว่าสายไฟเมนเนี่ยเขาลบค่าตกแต่งมหาศาลเลยนะ นี่ไง ตกแต่งลบยี่สิบห้านะ รัศมีหกช่องด้วย ผมอยากเอาหลบ เอาหลบมาริมๆนี้ ซึ่งผมจะต้องขุด โห ขุดมายาวเลยเนี่ย แล้วมันมีต้นบอนบอนขวางทางด้วย ผมอาจจะต้องขุดต้นบอนบอนทิ้งด้วยนะเนี่ย อืมฮึ จำเป็นแล้วล่ะ หรือว่าเอาผ่ามาเลย จะได้ไม่ยุ่งยากนะ เอาผ่ามาเลยแล้วกันมา ผ่าก็ผ่า อันนี้ต้องมาอย่างนี้ พอมาถึงตรงนี้ อันนี้ต้องเลี้ยว เลี้ยวมานี่ มานี่ อันนี้อาจจะต้องขุด อ่ะ ขุดไป แล้วก็เดี๋ยวทำเป็นเจ้านี่นะฮะ เอาไว้ประมาณนี้เป็นชั้นๆไปนะ ตรงนี้จะเป็นตัวแปลง เป็นหม้อแปลงไฟ เอาไว้นี่หนึ่ง แบ่งเป็นชั้นๆเลยสาม เอาสามก่อน สายไฟ สายไฟ ลากลงมา ลากลงมาแล้วก็ เข้านี่ อันนี้ลากลงมาอย่างนี้ แล้วก็พื้น เอามาใส่ อุ๊ย ไม่ได้แฮะ ตรงนี้จะต้องเอาเป็นข้ามนะ สายไฟข้ามพื้นอย่างนี้ สายเมนข้ามพื้น อุ๊ย ไม่ได้ด้วย ทำไมไม่ได้ อ๋อ ติด แสดงว่าต้องเอาไว้ตรงนี้ อืม ใช่ไหม โอเค ต้องไว้ตรงนี้ต่างหาก นี้ย้าย แล้วก็สายไฟเมนใส่นี่ ใส่นี่ เอาสายไฟต่อนี่ นี่ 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 อันนี้ส่วนเกินออกไป โอเค ประมาณนี้ โอเค สั่งงานเขาไว้ก่อน อุ๊ย อันนี้สายไฟเขาจะต่อเข้ามานี่ อืม ไม่เป็นไร เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยตัดทีหลัง แล้วก็ผมจะต้องต่อสายไฟจากตรงนี้ เนี่ย เนี่ย ตรงนี้คือแหล่งชาร์จไฟอย่างดีเลยนะ เอ๊ะ ตรงนี้อุณหภูมิเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเลย เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมอุณหภูมิน้ำเขาสูงจังไง โห ร้อนจีเลย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง เกิดอะไรขึ้นน่ะ อ๋อ น้ำเข้า น้ำไม่เข้าระบบนี่เหรอ หรือว่าอันนี้ทำไม่ทัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมเครื่องนี้เขาไม่ทำงาน อันนี้ผมตั้งไว้ที่เท่าไหร่ ส่งสัญญาณเขียวเมื่ออุณหภูมิสูงกว่าลบหกองศาเหรอ เดี๋ยวนะ ทำไมมัน ทำไมมันข้ามมาเนี่ย ผมทำอะไรผิดอ่ะ อันนี้เข้านี่ เฮ้ย ผมทำอะไรผิดอ่ะ เออ ผมทำอะไรผิดวะ หรือว่าเครื่องเดียวไม่พอ ต้องใช้สองเครื่องเลยเหรอ ฮะ ต้องใช้สองเครื่องเลยเหรอ เดี๋ยวเอาอีกเครื่องหนึ่งไว้นี่สิ ผมทำอะไรผิดวะ งง โอเค อุณหภูมิลดลงเยอะเลยนะแบบนี้ โอเค ก็ลดลงอยู่ อุ๊ย ตัวนี้เยอะแล้ว เยอะแล้ว พอ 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 ตัวนี้เยอะเกินละ น้ำมันดิบ โอเค ออกมาหมด แล้วก็ เอ่อ ผมจะต้องลบ อ่า ลบตัวนี้ออก หรือตรงนี้ออกไป แล้วก็ปิดตรงนี้ อ่ะ ปิด ปิดมา แล้วเดี๋ยวผมจะเอาปั๊มก๊าซนะ ตรงนี้อุณหภูมิเขาสูงมากเลย ผมจะต้องใช้ปั๊มก๊าซ เหล็กกล้า ใช้เหล็กกล้าไปก่อนแล้วกัน เสร็จละ อ่ะ เอาใส่นี่ แล้วก็ต้องปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ ต้อง ต้องสูบก๊าซนะ ภายในห้องนี้ ออกไปข้างนอกนู่นเลย ผมว่าน่าจะใช้เวลานานแบบมหาศาลเลยอะ เพราะว่าห้องเขาค่อนข้างใหญ่เลยนะ เอารูระบายก๊าซความดันสูงไปเลย มา อ่า คุณออโต้นะ คุณออโต้หิวแล้ว ไปไปไปกินไปกิน แต่ว่าเพิ่งหิวได้หน่อยเดียว ไม่เป็นไรนะ เออ ใช่ ดาวดวงที่สองเป็นยังไงบ้างอะ อ่า ผมให้เขาทำงานนะ โอเค มาเก็บ มาเก็บของใช่ไหม โอเค มาเก็บของ เดี๋ยวมาขุดตัวนี้ต่อกันเลยแล้วกันมา ลืมสั่งงานเขาไว้นะ นานมากเลยนะเนี่ย มาขุดต่อ อันนี้ขุดมา อันนี้ขุดมา ขุดมาทางนี้เลย อ่า มาทางนี้ ตรงนี้เดี๋ยวขุดให้หมด โอเค ขุดให้หมดเลยตรงนี้ อ่ะ กลับไป ดาวดวงที่หนึ่ง ตรงนี้เสร็จแล้ว อันนี้ปรับลงไปซะ โอเค จะได้ไม่เหลือง เหลือสายไฟ สายไฟนี้ต่อขึ้นมาตรงนี้ได้เลย นะ แล้วก็น่าจะรอนานมหาศาล น่าจะรอนานพอสมควรเลยกว่าที่อุณหภูมิ อ่า กว่าที่อากาศตรงนี้จะกลายเป็นสุญญากาศนะนะ อุณหภูมิเป็นไง โห ยังร้อนอยู่เลยแฮะ ร้อนมากๆ อ่ะ ถ้างั้น เดี๋ยวผมขอทำกังหันไอ้น้ำอีกสักจุดตรงนี้ละกันนะ เอ่อ ลงมาตรงไหนดี มาจากข้างบนไหม แต่ว่ามันมีน้ำตรงนี้ ถ้ามีน้ำตรงนี้งั้นก็ อ่ะ เจาะมาจากตรงนี้ละกัน บันไดนะ บันไดเจาะลงมา ตรงนี้ก็เจาะลงมา อันนี้ขุดจ้า ขุดมานี่ อันนี้มานี่ มานี่ มานี่ อ่ะ ขอกังหันไอ้น้ำหน่อยสิ เออ จะต้องทำเป็น airlock น้ำด้วยนี่หว่า airlock น้ำ เอาตรงไหนดี ตรงนี้พอดีเลยใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น นี้ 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 อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ เอา เอาที่เทขวดของเหลวมา ใส่ตรงนี้ และตรงนี้ แล้วก็ขุด เออ อย่าเพิ่งขุด เอากังหันไอ้น้ำมาก่อน ได้กี่อันนะ อุ๊ย อ๋อ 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 กังหันไอ้น้ำนี่ไง ได้อยู่ เอามาใส่นี่นะ หนึ่ง สอง ได้แค่สองเองเหรอ จริงดิ เฮ้ย ทำไมได้แค่สองอ่ะ เอาใหม่ดิ อ๋อ พลาสติก ต้องการพลาสติก โอเค ถ้างั้นทำแค่ อ่ะ ทำแค่สองไปก่อน นะ แล้วเดี๋ยวมาต่อ มาเจ้านี่ อืม ความร้อน โห ร้อยกว่าองศาเลย ถ้ามันเข้ามาเนี่ย ไอ้ ไอ้เจ้าเครื่องนี้พังแน่ๆนะ เปลี่ยนมาใช้เหล็กกล้าดีกว่า อันนี้เปลี่ยนมาใช้เหล็กกล้า เรียบร้อย เอาเหล็กกล้ามาใส่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวต่อท่อจากนี่เข้ามานี่ ใช้ปิโตรเลียมนะ ในการทำพลาสติกนั่นเอง อ๋อ ได้แล้วนะฮะ ไบโอนิกที่เป็นการแพทย์นะ โอเค หมอเอ็น มาเลยนะ อ่า เดี๋ยวตั้งชื่อก่อนนะ หมอเอ็นนะฮะ มาเลย แล้วก็ อ่า หมอเอ็น หมอเอ็น ที่จริง ผมไม่ค่อยอยากให้หมอเอ็นไปไหนไกลนะ เพราะว่าถ้าไปในส่วนที่แบบว่ามีน้ำ น้ำนองแบบนี้ เขาจะโดนช็อตนะเนี่ย ต้องเช็ด ต้องเช็ด อย่าให้มีน้ำโดยเด็ดขาดเลย ค่อนข้างอันตรายนะ โอ้ได้แบตเตอรี่ด้วย เยี่ยมเลย อ่า หมอเอ็นไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเดินมานี่ โดน โดนช็อตนะ โดนช็อต เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งย้ายก่อน อ่ะ ย้ายมานี่ เดี๋ยวช่วย อ่า ช่วยโซเนียทำงานตรงวิพัง ชิหายละ พัง พังแล้วไม่มี เฮ้ย น้ำมัน เอ้า อ๋อ ไม่มีน้ำมันเข้ามา เพราะว่าเขาไม่มีไฟฟ้าทำงานตรงนี้ ไฟฟ้าหมด อืม ถ้าอย่างนั้น อ่ะ ต่อมานี่เลย ทีนี้น้ำมันก็จะเข้าไปใช่ไหม อันนี้พัง เพราะว่ามันร้อน อ่ะ ซ่อม ซ่อมหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง หมอเอ็น หมอเอ็น ลืมลืมลืม หมอเอ็นเข้ามาในนี้ใช่ไหม ทีนี้ ตรงนี้หมอเอ็นห้ามออกไปนะ อยู่ไหนอ่ะ อ่ะ หมอเอ็นห้ามเข้า อ่า ห้ามออกอย่างเดียว แล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ย อ่า หมอเอ็นห้ามออกไปทางนู้น อ่า ห้ามเข้าห้ามออกเลยแล้วกัน ไป เข้าไป ทำงานตรงนี้นะกับโซเนียนะ อุ้ย ทำไมโซเนีย เอสอาร์ อ๋อ ไม่มีไฟฟ้าเติมน้ำมันไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้เอาออกไปแล้วใช่ไหม อันนี้ร้อนจี อย่าพึ่ง เขาเข้าไปไม่ได้ ด่านตรวจนะ ด่านตรวจ ด่านตรวจ ผมจะต้องเปลี่ยนมาเอาเป็น อุ้ย เหล็กอันนี้ไม่มีแล้ว ต้องใช้เหล็กกล้าเหรอ อ่ะ อ่ะ เอาไปก่อน เอาไปก่อน แสดงว่าตรงนี้ อ๋อ หมดแล้วใช่ไหม ถ้างั้นทำอีก เก้าสิบเก้า อัน มา เอ่อ มันมีเอทานอลตรงนี้เหรอ ทำไมมีเอทานอลมาตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ เช็ดหน่อยดิ โอเค เช็ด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  มายังไงอะ อ๋อ ร้อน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  เอลลี่ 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 ออก ออกมา ออกมา เอลลี่ ออกมานี่ อืม โอเค อ่า ไฟฟ้าตรงนี้ ขอแค่นี้ก่อนได้ไหม ขอแค่นี้ก่อน ตรงนี้มานี่ใช่ไหม แค่ตรงนี้ อันนี้ อันนี้เสียบเข้านี่ อันนี้ตัด ตัดไปก่อน โอเค ไฟฟ้ามา โอเค มีไฟฟ้าแล้วนะ มีปิโตรเลียม โอเค ทีนี้ก็ปรับลง อันนี้เดี๋ยวปรับเป็นห้า เอ่อ ส่วนตรงนี้ อ่า ไฟฟ้าเดี๋ยวต่อคืน อันนี้มานี่ ส่วนตรงนี้ มานี่ อันนี้ มานี่ อันนี้เสียบเข้านี่ อันนี้ต่อนี่ อุ้ย ทำไมมันใช้ไฟเยอะจังอะ ผมต่อตรงไหนผิด อืม ได้อยู่มั้ง เขาคงไม่ทำงานพร้อมกันหรอกมั้ง อันนี้ไม่ต้องแล้วมั้ง อ่า สั่งปิดไปก่อน สั่งปิดการทำงานไป โอเค มีน้ำมัน มีปิโตรเลียมแล้วนะ โอเค ได้การ ได้การ อืม ตอนนี้นะ ปัญหาของผมก็เกิดละ เจ้าระบบตรงนี้เนี่ย ผมว่าผมทำถูกแล้วนะ แต่ว่าเวลาส่งสัญญาณเขียว แล้วมันไม่ยอมเข้าเจ้าเครื่องนี้นะฮะ น้ำเสียเนี่ยไม่ยอมเข้าเลย มันทำให้อุณหภูมิในท่อเนี่ยมันร้อนมาก แล้วมันไม่หล่อเย็นเจ้ากังหันไอน้ำนี่นะ แล้วกังหันไอน้ำนี่พอร้อนกว่าสูงกว่าร้อยองศาเขาก็จะหยุดทำงานเลย ปัญหาเกิดแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องหาทางแก้ ผมอาจจะต้องมาทำตรงนี้อีกจุดหนึ่ง แล้วก็ให้ตรงนี้เนี่ย ให้มันหล่อเย็นให้ได้สำเร็จนะ ถ้ามันหล่อเย็นสำเร็จ ผมก็อาจจะเอาไฟฟ้ามาใช้กับตรงนี้ แล้วก็ให้มาหล่อเย็นตรงนี้ต่อ แต่ว่าไอ้วงจรตัวเนี้ย ผมว่าผมทำถูกแล้วนะ เนี่ย ผมจะต้องต่อมาอย่างนี้ ต่อลงมาข้างล่างอย่างนี้นะฮะ ผมว่าผมทำถูกแล้ว แต่ว่า ก็ยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้อยู่ดี ไอ้ตรงเนี้ย ส่วนเกินมาลบทิ้ง เวลามันเป็นสีเขียว เครื่องเนี้ยมันไม่ยอมทำงาน แต่ตอนเนี้ยที่มันไม่ทำงาน เพราะว่าเขาไม่มีไฟฟ้านะฮะ อืม ปัญหาเกิดละ เดี๋ยว part หน้า เดี๋ยวมาแก้กันนะ เดี๋ยวผมจะมาทำตัวนี้ให้เสร็จ แล้วก็มาลองดูซิ เอาใหม่นะว่าที่มันผิดพลาดเนี่ยมันผิดพลาดตรงไหนนะฮะ โอเค อันนี้ก็ปล่อยให้มันหมุนวนไปนะ ค่อยเข้าลดอุณหภูมิตรงนี้ไปก่อน โอเค เดี๋ยว part หน้ามาแก้กันใหม่นะ สำหรับ part นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ นอนหลับฝันดีผีดึงขา บ๊ายบายรักทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ